สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ฝากฟ้าฝากดินซึ่งเขียนโดยคุณวิมลใสนิ่มนวลนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้า แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา คุณวิมลให้ชื่อว่าการเมืองใหม่ของพรรคก้าวไกล เนื้อหาใจความเริ่มต้น คุณวิมลบอกว่าอย่างนี้นะครับ ทันทีที่มีการตั้งพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจำกันได้เนี่ยนะครับเจ้าของพรรคอนาคตใหม่ประกาศว่าพรรคของเขาเนี่ยจะไม่ทำการเมืองแบบเก่าๆที่เรียกกันว่าการเมืองน้ำเน่า เพราะว่าการเมืองที่มีบ้านใหญ่บ้านเล็ก มุ้งใหญ่มุ้งเล็กมีแก๊งใหญ่แก๊งเล็ก ใครได้สสมากน้อยแค่ไหนก็แบ่งตำแหน่งรัฐมนตรีกันไปตามสัดส่วน มันจึงเป็นการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของพรรคและของตัวนักการเมืองเนี่ยเป็นหลักมันล้าหลังครับ แล้วก็สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเหมือนกับน้ำเน่า เจ้าของพรรคอนาคตใหม่ประกาศอย่างนี้นะครับผู้คนก็เชื่อสิครับ เชื่อคำประกาศนี้เพราะเห็นว่าสมาชิกพรรคแทบทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนหนุ่มสาวเป็นคนหน้าใหม่แม้แต่ตัวของหัวหน้าพรรคเองก็ดูจะมุ่งมั่น ที่จะทำงานการเมืองตามอุดมการณ์ของพรรค คิดกันอย่างนั้นแหละครับ แต่ทีนี้ทำไปทำมาเนี่ยมันเกิดคำถามขึ้นมา ว่าแล้วตกลงเนี่ยการทำงานการเมืองแบบใหม่ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นยังไง ประการแรกครับเจ้าของพรรคเป็นคนใหม่วัยเนี่ยกำลังห้าวเลยนะครับ เมื่อรู้ว่าเจ้าของพรรคเป็นลูกชายในตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจที่เป็นมหาเศรษฐีเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตชิ้นส่วนต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ พอรู้อย่างนี้เนี่ยผู้คนก็ตาลุกวาวขึ้นมาด้วยความสนใจ เพราะในเมื่อเขาเป็นมหาเศรษฐี ก็ย่อมแสดงว่าเขาเนี่ยมีความรู้มีความสามารถยอดเยี่ยมแน่ๆเช่นเดียวกับเศรษฐีมหาเศรษฐีอื่นๆที่คนไทยมักจะปลื้มกันไปก่อนที่จะรู้ไส้รู้พุงว่า รวยหรือมั่งคั่งมาได้ยังไง ยิ่งเมื่อรู้ว่าเขานิยมชมชอบลัทธิมาร์กซิสต์ และเคยเป็นเสื้อแดง ที่อยู่บนท้องถนนมาแล้วเนี่ย ก็ยิ่งได้ใจผู้ที่คิดว่าตนเนี่ยเป็นหัวก้าวหน้าและอยากจะก้าวหน้าพวกซ้ายทั้งเก่าและใหม่อยากแก้แค้นเอาคืนสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่คนพวกนี้เนี่ยเข้าใจเอาเองว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 คนพวกนี้ก็ยิ่งเชียร์สิครับแล้วก็หวังว่า เขาจะนำความเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคนมาสู่สังคมไทยได้ นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่2ครับ นโยบายของพรรคไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่หรือว่าก้าวไกลก็ตาม เมื่อเราไปดูนโยบายเนี่ยนะครับพวกก้าวหน้าฝ่ายซ้ายคนรุ่นใหม่ก็ยิ่งเชื่อมั่นในตัวเขาและก็พรรคของเขามากขึ้นไปอีก เพราะว่านโยบายหลักเนี่ยคือการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ และการแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งจะนำไปสู่การยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์ในที่สุด รวมถึงนโยบายที่ได้ใจคนเป็นจำนวนมากก็คือรัฐสวัสดิการนอกนั้นเนี่ยก็เป็นนโยบายที่เอาเงินมาล่อเหยื่อเช่นเดียวกับพรรคการเมืองอื่นๆนั่นแหละครับ ประการต่อมาครับประการที่3เป็นวิธีการทำงานการเมืองแบบใหม่ ประการแรกเนี่ยนะครับ ในวันที่แถลงเปิดตัวพรรคอนาคตใหม่ วันนั้นเนี่ยสื่อมวลชนและผู้ที่สนใจไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยนะครับ เจ้าของพรรคก็ประกาศย้ำว่าพรรคของเขาเนี่ยจะทำการเมืองแบบใหม่แล้วก็ประกาศว่าพรรคใดที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคของเขาย่อมเป็นศัตรูกับพรรคการเมืองของเขา การเมืองแบบใหม่ เอาอีกแล้วครับ เปิดฉากด้วยการแบ่งแยกอีกแล้ว แล้วก็เปิดฉากด้วยการตอกลิ่มให้คนในชาติเนี่ยแตกแยกกันอีกแล้วนะครับ วิธีการเหมือนกันเปียบเลยกับคุณทักษิณชินวัตรคือวิธีการแบ่งแยกและปกครองของพวกที่กระหายอำนาจทั่วโลกเขาทำกันแบบนี้ ข้อต่อมาครับ การเมืองหลายหน้าคือนอกจากมีสสในสภาแล้วเนี่ย ยังจะมีขบวนการที่ทำงานอยู่นอกสภา ทั้งในโซเชียลมีเดียที่ปั้นเรื่องเท็จใส่ร้ายพระมหากษัตริย์มีการบิดเบือนและก็โจมตีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่าเป็นการกดขี่ทางชนชั้นให้คนจนเนี่ยยอมจำนนต่อชนชั้นศักดินาในทุนและก็ขุนศึก ข้อต่อมาครับ คือการเข้าไปจัดตั้งนักเรียนนักศึกษาในสถาบันการศึกษาต่างๆและการจัดกลุ่มย่อยๆขึ้นมาเพื่อปลุกปั่นให้คนเข้าใจผิดและเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์ปลูกฝังการดูถูกเกลียดชังชาติเหยียดหยามธรรมเนียมประเพณีต่างๆกระทั่งความกตัญญูกตเวทีแก่บุพการี รวมไปถึงการสร้างม็อบให้ก่อกวนและใช้ความรุนแรงบนท้องถนนด้วยนะครับ ข้อต่อมาครับเป็นเรื่องการดีลกับนายทุนที่อยู่ต่างชาติและประเทศมหาอำนาจตะวันตกมีการจ้างบริษัทล็อบบี้ในประเทศสหรัฐอเมริกาทำงานให้กับตัวเขาเองซึ่งก็เหมือนกับที่ทักษิณเคยทำเอาไว้เปียบเลยนะครับ ข้อต่อมาครับ ถ้าจำกันได้เนี่ยตอนที่มีการจัดตั้งรัฐบาลครั้งล่าสุดเนี่ยเจ้าของพรรคก้าวไกลแอบไปพบกับเจ้าของพรรคเพื่อไทย และตกลงกันเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล มีการทำ MOU กันแต่สุดท้ายคุณทักษิณนำพรรคเพื่อไทยไปร่วมกับพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมพรรคก้าวไกลก็เลยเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ไม่เคยค้านจริงจังสักทีหนึ่ง กับประเด็นปัญหาที่สำคัญสำคัญไม่มีเลยนะครับ เมื่อมีเสียงเรียกร้องมากเข้าเนี่ยก็มีคนในพรรคออกมาทำเป็นขึงขังออกมาทำเป็นวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยแต่การกระทำทั้งหมดเนี่ยมันทำแค่พอเป็นพิธีเท่านั้นเอง ข้อต่อมาครับ พรรคก้าวไกลยอมที่จะเป็นพรรคอะไรของพรรคเพื่อไทย เพียงเพื่ออะไร เพียงเพื่อที่จะได้ร่วมเป็นรัฐบาลและมีอำนาจรัฐแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยยังแหงนคอรอคอยไม่กล้าหือกับเจ้าของพรรคเพื่อไทยก็ตามนะครับ ข้อต่อมาครับ พฤติกรรมของสสของพรรค ดูเถอะครับเวลาอยู่นอกสภาปัญหาหลายเรื่องเหลือเกิน เป็นข่าวฉาวโฉ่น่ารังเกียจบ้างในสภาก็แสดงกิริยาไม่สมควรที่จะเป็นท่านผู้ทรงเกียรติ แกนนำพรรคนี่ก็โชว์โง่หลายต่อหลายครั้งนะครับหลายคนก็ก้าวร้าวอวดข่มพูดแล้วก็ให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกครั้งที่มีโอกาส พูดเอาดีใส่ตัวพูดเอาชั่วใส่คนอื่นเหมือนกับนักการเมืองเก่าที่พวกตนเนี่ยเคยรังเกียจมาก่อนเหมือนจริงๆข้อต่อมาครับ เมื่อพวกตนทำผิด ก็จะไปโทษกฎหมาย หรือไม่ก็โทษกระบวนการยุติธรรม และก็มักจะพูดเป็นนัยยะให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเบื้องบนเนี่ยสั่งลงมาพวกตนเท่านั้นคือผู้บริสุทธิ์และตั้งตนเป็นความยุติธรรมของประเทศซะเอง ข้อต่อมาครับ เจ้าของพรรคก็มีบทบาทเหนือทุกคนในพรรคเหมือนกับพรรคของคุณทักษิณชินวัตรเป๊ะเลย และก็ข้อต่อมาล่าสุดครับ มีสสจำนวนหนึ่ง ดีแต่ปาก หรือปากอย่างใจอย่าง ไปดูงานแล้วก็ไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสอังกฤษเดนมาร์กนอร์เวย์สวีเดนเยอรมนีเบลเยียมเนเธอร์แลนด์โปแลนด์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และจีน ไปทั้งที่พวกตนเนี่ยเคยประกาศว่าถึงเวลาแล้ว การใช้งบที่ไม่เกิดประโยชน์ต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการลดงบประมาณในการไปดูงานแล้วก็ไปต่างประเทศลงมาซะ จารนัยเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หมดละครับเหมือนกับจารนัยคนคดในข้องอในกระดูกอะไรประมาณนั้นเลย แค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าการเมืองแบบใหม่ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นยังไง มันยิ่งกว่าการเมืองน้ำเน่านะครับแต่เป็นการเมืองแบบใหม่ที่ย่ำยีประเทศชาติให้ย่อยยับเพียงเพื่อตอบสนองตัณหาในอำนาจของตัวพวกเขาเองเท่านั้นแหละครับ